Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ใหญ่ฝันดีประกาศเป็น1ใน 6 ร่วมทีมเพื่อนธี เชื่อเป็นนักการเมืองที่ดี เตรียมพัฒนาทีมกู้ภัยเพื่อความปลอดภัยคนกรุงเทพ วันที่ 15 พฤษภาคม 2565 นายฝันดี จรรยาธนากร นักแสดงและอาสาสมัครกู้ภัย หนึ่งในทีมที่ปรึกษาด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของนายสกลธี ภัททิยกุล ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หมายเลข 3 กล่าวถึงการตัดสินใจเข้ามาร่วมทำงานในฐานะทีมเพื่อนธีกับนายสกลธีว่าที่เลือกมาร่วมทำงานกับนายสกลธี เพราะต้องการอยากสนับสนุนคนรุ่นใหม่ ซึ่งตนกับนายสกลธีถือเป็นคนรุ่นเดียวกัน มีพลังที่เข้าไปขับเคลื่อนหรือช่วยเหลือแก้ปัญหาของคนกรุงเทพได้เพราะในฐานะที่ตนเป็นคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่เสนอแนะ รวมถึงบอกปัญหาที่เราเจอและร่วมแก้ไขปัญหาไปด้วย ที่สำคัญที่ผ่านมาเห็นว่านายสกลธีเป็นนักการเมืองที่ดี ทำให้มีความเชื่อมั่นจากทัศนคติที่ตรงกัน ซึ่งสิ่งสำคัญอยู่ที่การลงมือทำจริง และทำอย่างรวดเร็ว ซึ่งเรื่องนี้ตนยืนยันได้จากประสบการณ์ที่เคยได้รับจากการทำงานของนักการเมืองคนนี้ หลังจากที่ติดต่อไปแจ้งว่าให้มาช่วยแก้ไขเรื่องความปลอดภัยริมฟุตบาท เพราะเห็นมีคนเอาเหล็กมาวางเพื่อเป็นทางเข้าร้านของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งไม่ถูกต้อง หลังจากนั้นเพียงวันเดียวเห็นว่าสิ่งนั้นหายไป และไม่เคยเห็นอีกเลย นั่นคือทำให้เห็นว่าถ้าคนทำงานและเอาใจใส่กับเสียงเล็กๆน้อยๆ หรือใครก็ตามที่เกิดขึ้น มันย่อมที่จะนำพาในสิ่งที่ดีในอนาคตได้ และสามารถทำได้ และยิ่งหากมีอำนาจเป็นผู้ว่าอาจจะหรือทำได้เต็มที่มากกว่านี้ พัฒนาก็ต่อยอดได้เลย เพราะหากจะทำให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าอยู่ ต้องเป็นคนทำจริงๆ และลุยได้จริง นายฝันดีกล่าวต่อว่าสิ่งที่ตนเข้ามาและอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานในเรื่องที่ถนัดก็คือในส่วนการบรรเทาสาธารณภัยหรือการป้องกัน Safety First เพราะชื่นชอบและรักในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย หรือเรื่องอะไรอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับผลกระทบของร่างกายและจิตใจ อยากเป็นส่วนหนึ่งเพราะที่ผ่านมาจะได้เห็นว่าปัจจุบันตึกรามบ้านช่องใหญ่โต ตึกสูงก็มี ชุมชนแออัดก็มี และถ้ามันเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นมา มันจะแก้ไขได้อย่างไร ซึ่งตนได้เห็นสิ่งต่างๆ ตั้งแต่อดีตว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วน่าจะช่วยเหลือได้เร็วกว่านี้ แต่กลับช่วยไม่ได้ แต่หน่วยงานราชการที่มีหน้าที่โดยตรงทางด้านนี้ ไม่สามารถตอบโจทย์ได้จริงจึงอยากเข้ามาแก้ไขในจุดบอดนี้ คุณสกลธีบอกว่าถ้าผมมีโอกาสเป็นผู้ว่าราชการ สิ่งนี้มันมีอยู่แล้วผมจะสานต่อและจะทำมันให้ดีที่สุด ซึ่งคำว่าดีที่สุดมันมีจริงไหม มันจะทำได้ทันทีหรือเปล่า มันคือสิ่งที่อยู่ในใจผม ดังนั้นเราก็ต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเขา เพื่อจะได้ผลสิ่งนั้นเป็นจริงบางคนอาจจะมีการพูดที่เก่ง บางอาจจะมีการพูดที่ไม่เก่ง ทำเก่งปฏิบัติเก่งแต่พูดไม่เก่ง เราจะช่วยเขาตรงไหนเมื่อถ้าเราพูดได้แล้วเราสามารถปฏิบัติได้ เราก็ต้องมาช่วยกัน เราจะยืนดูแล้วก็บอกว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ ทำไมไม่ทำอย่างนั้น ก็ในเมื่อเราทำได้ก็ต้องมาช่วยกันสิครับดังนั้นผมจึงก้าวขาเข้ามาในจุดนี้ ซึ่งผมไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไง แต่สิ่งที่ผมอยากจะทำและอยากจะช่วยมากที่สุดก็คือ กรุงเทพฟ้าอมรของเราเนี่ยปลอดภัยอย่างแท้จริง แม้ว่าจะมีภัยหรืออะไรเกิดขึ้น แต่ก็ต้องหยุดและระงับได้เร็วที่สุดครับ นายฝันดีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ